กลับมาบ้านแล้ว ยังไงใส่กับคนอื่นๆจะได้สบายใจว่าพี่มุ้ยไม่ได้เตลิดไปที่ไหน
ครับ คุณฟ้าใสแล้วครับ ตอนนี้พี่มุ้ยกลับมาที่บ้านแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ครับครับ สวัสดีครับ
มาได้ไง ไหนบอกจะไปอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบไง แล้วทำไมแต่งชุดแบบนี้ แล้วมาได้ยังไงอะ
ไอ้ร้านบะหมี่กระจอกกระจอก อย่าบอกนะว่าเนี่ยลูกสาวแก
ใช่ แล้วทำไม
ทุเรศที่สุด แกหวังจะให้ลูกสาวแกมาจับผู้ชายรวยๆอย่างลูกชายฉันเหรอ หลอกว่าเป็นลูกคนไฮโซโบใหญ่มีกิจการจิวเวลรี่ที่แท้ก็เป็นแค่ลูกสาวคนขายบะหมี่กระจอกกระจอกหวังจะให้ลูกสาวอะมาหลอกจับผู้ชายรวยๆอย่างลูกชายฉันเหรอเฮ้ย
มุ้ย แม่เองลูก มุ้ยเป็นไงบ้างลูก
แม่จ๋า แม่ มุ้ยทำทุกอย่างพังหมดเลยอะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะ ใจเย็นๆลูก นั่งคุยกันไป ไม่เป็นไรนะ
แม่จ๋า มุ้ยกราบขอโทษแม่ด้วยนะจ๊ะ มุ้ยนึกไม่ถึงเลยว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรลูก
ซวยจริงๆอ่ะ ร้อยวันพันปีพ่อของเราก็ไม่เคยที่จะคิดไปออกร้านที่ไหน ครั้นพอจะออกครั้งแรก ก็ดันเป็นโรงแรมของคุณชาคริตซะอีก
นั่นน่ะสิ
แต่ที่คาดไม่ถึงเลยจริงๆ ก็คือยายคุณหญิงแม่ของคุณชาคริต ดันเป็นคนเดียวกับคนที่เคยทะเลาะกับพ่อ ตอนที่มีไอรายการทีวีมาถ่ายที่ร้านของเราซะอีกอะ โลกมันกลมจริงๆเลย
มันไม่ใช่โลกกลมหรอกพี่ลั่น มันเป็นความตั้งใจต่างหาก
ยังไงใส
ใส่ไปสืบมาแล้วจ้ะแม่ยายคุณหญิงที่มาชวนพ่อให้ไปออกร้านอ่ะคือแม่ของยายคุณหนูที่มาเหวี่ยงร้านเราวันนั้นไง แสดงว่าพวกนั้นนะรู้อยู่แล้วว่าพี่มุ้ยเป็นใครถึงได้วางแผนชวนพ่อให้ไปออกร้านในงานเพื่อเปิดโปงความจริงอ่ะ
แต่พี่ก็ผิดเองละใส พี่ไม่ควรโกหก พี่ไม่ควรแกล้งทำตัวเป็นไฮโซ
ถ้าพี่มุ้ยผิด พวกเราทุกคนก็ต้องผิด พวกเราต่างร่วมมือกันรู้เห็นเป็นใจกับพี่มุ้ยทั้งนั้นน่ะ
ถึงทุกคนจะร่วมมือกัน แต่ถ้าพี่ไม่เล่นด้วย เรื่องมันก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะใส แม่จ๋า มุ้ยขอโทษนะจ๊ะ คนที่มุ้ยควรจะขอโทษมากที่สุด คือพ่อ พ่อเป็นยังไงบ้างจ๊ะแม่ มุ้ยกราบขอโทษนะจ๊ะพ่อ พ่ออย่าโกรธคนอื่นเลยนะจ๊ะ มุ้ยผิดคนเดียว พ่อโกรธมุ้ยคนเดียวนะจ๊ะ
พ่อไม่เคยสอนลูก ให้ปิดบังกำพืชของตัวเอง เราเกิดมาจน เราก็ต้องอยู่อย่างคนจน แต่คนจนอย่างเรามันต้องมีศักดิ์ศรี เราต้องไม่งอมืองอเท้า เราต้องไม่เกียจคร้านในการทำมาหากิน พ่อเคยสอนเสมอว่า คนเรา อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา และที่สำคัญ พ่อไม่เคยสอนให้ลูกโกหก โกหกที่จะปิดบังกำพืชของตัวเอง มุ้ยคิดว่าการที่มุ้ย เกิดเป็นลูกสาวคนขายบะหมี่อย่างพ่อเนี่ย มันน่าอายมากนะใช่ไหม
พ่อจ๋า มุ้ยไม่เคยอายเลยอะ มุ้ยกลับภูมิใจด้วยซ้ำพ่อจ๋ามุ้ยขอโทษนะ มุ้ยขอโทษ พ่อ พ่อจ๋า
มุ้ยมุ้ยมุ้ย มุ้ย อย่าเพิ่งพูดอะไรกับพ่อเขาตอนนี้เลยนะลูก ไม่มีประโยชน์
พี่มุ้ยพี่มุ้ย
แกใช้จังหวะนี้เลย รีบเข้าไปตีสนิทแล้วจีบให้สำเร็จให้ได้